กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะวันนี้เรามากับทุน470 บาทของเรานะกับ Mahjong Ways2 เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกเช่นเคยนะ ไอ้ลูกรักจริงๆนะมาจองเวของเราก็ยัดปรับเทอร์โบแล้วก็ไปที่
好歹让我吃一个嘛。
bet 10 บาทไหมเอ้ยเอาทำไมมันติด5 บาทวะเอามา5 บาทก่อนมา5 บาทก็ใส่มันไป5 บาทนี่แหละจังหวะนี้โอ้โหหมดแผงไปหนึ่งทีนะ ขออนุญาตไปเร็วนิดหนึ่งนะมาจังหวะนี้3มา3มาเรียบร้อย5 5โอ้โห5ขีด5กลมมาสักตัวก็ได้เถอะไอ้ที่เอ้ย2กลมเรียบร้อยจังหวะนี้3ก็ไม่มานะก็ยังเหงากันตามระเบียบนะ มาขออนุญาตไปแบบปึ๊บปั๊บนิดหนึ่งปึ๊บปั๊บรับโชค3 3ไม่ติดไอ้ทิศเอ้ยขออนุญาตปรับเบสไปที่10 บาทก็แล้วกันนะ
八万。
มาดูว่าจะรอดหรือจะร่วงนะโอ้
八
ดู ทำไมมันแตกกระป๊อกกระแบะจังวะ ไม่แตกหนักๆให้อีกสักที โอ้เอ้ยมา3 2 2ก็ไม่ได้3ก็ไม่มีวายโอ้โหวายมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่กอไผ่เลยเงียบจัดเลย อาทิตย์เอ้ยอาจจะเป็นเพราะวันพระเมื่อวานหรือเปล่าวะใช่ไหมวันพระเมื่อวานหรือวันนี้วะไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้ วายมาจังหวะนี้5กลมไปแล้วหนึ่งทีจังหวะนี้อะไรต่อก็ไม่มีนะก็ยังเหงากันไปตามระเบียบเรียบร้อยชะม้อย โอ้โห อาทิตย์เอ้ย ไม่มีว่ะมันไม่มีว่ะหรือมันมีของมันมีของว่ะจังหวะนี้5ขีดมาหรือเปล่า5ขีดไม่มา โอ้ยมาแต่5กลมว่ะจังหวะนี้5กลมยังอยู่กันโอ้สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมน่าจะเข้าอ่ะถ้าสี่เหลี่ยมเข้าน่าจะไหลเมื่อวานเมื่อกี้นะ2กลม2กลมไม่มานะโอ้โหไม่มีสักกลมเลยวันนี้น่าจะไม่ได้เมานะไม่มีมาสักกลมแต่2ขีด5กลมมาจังหวะนี้โอ้โหไอ้เหี้ยกูอะไรของกูลิ้นจะพันกันแล้วไอ้สัตว์ มาให้มันแตกงี้บ้างให้มันเอ้ย3ไอ้3ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย5ขีดนี้ดูภาษาจีน มันสวยนะเว้ยแต่มันไม่แตกมาอะไรของมันวะให้มันแตกสักทีเด้อไอ้ทิศเอ้ยโอ้จังหวะนี้3มาไปเรียบร้อยแล้ว5เฮ้ยโอ้โหลืมดู scatter โอ้โห บทจะมามึงก็มาโอ้เอาดิเอาดิ2แตกไปที่เรียบร้อยจังหวะนี้ขีด2ขีดเรียบร้อยวายมายังแตกอยู่แล้วก็โอ้โหดู2กลม2ขีด ทำไมไม่เป็น2กลมวะทำไมเป็น2ขีดวะ3ไอ้3ไม่มาเอา2ก่อนก็ได้จังหวะนี้3โอ้3ตกผิดช่องว่ะ3ไม่ได้ลงช่องแรกว่ะงั้นไหลเลย เอ้ยไม่เกลือว่ะรอบนี้2ไปแล้วจังหวะนี้ตามที่5อู้5โคตรสวยเลย จะเป็น5ขีดไงไม่ใช่5กลม มาวายมา ก็เหงาก็มาแตกดอกเดียวแล้วก็หายนะ มากับ3รอบสุดท้ายมา2 1จะบอกนะว่าเกลืออีกโอ้โหเกลือทั้ง3รอบเลยแม่ย้อยเอ้ย อะไรวะ มาแต่ก็จริงได้อยู่ของฟรีเราชอบนะขออนุญาตปรับเบ็ดไปที่20มา20 บาทก็แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮียเอาดิโอ้โห โอ้โหเอาดิเอาดิ โอ้โหเฮีย มาเฉย เพิ่งจะปั่นไปเมื่อกี้แล้วก็มาอีกรอบกูว่าเกลือไหมเนี่ย โอ้ไม่เกลือว่ะเฮีย400แล้ว สวยจัดโอ้ไม่ใช่300ดิทุนตอนแรกมัน470 กว่าบาท บวกกับอีก300เป็น400มาดิไม่เกลือยังไงก็ไม่เกลือ มา7รอบโอ้โห โอ้ย อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยเกลือ เฮ้ยสักหน่อยดิขายหน้าเขานะเฮ้ยรอบสุดท้ายโอ้โหไอ้เหี้ยเกลือจริง ไอ้ห่าเอ้ยมาแต่ก็เกลือไม่มากยังถือว่าได้อยู่500กูก็ว่าอยู่โอ้เหี้ยแต่ก็ดีว่ะ โอ้กดปุ๊บมาปั๊บ จังหวะสูตรรับเปลี่ยนเบ็ดวายคู่จังหวะนี้เรียบร้อยไหลมา2ขีด2ขีดก็ไม่ได้606 บาทมา ไปกันแบบเร็วๆนี่แหละเรา โอ้โห2 2กลมก็ไม่ได้3ก็ไม่ได้
东园一点红。
โอ้โห เหวอเลยผมนะเมื่อกี้เหวอเลยแบบเปลี่ยนเบ็ดปั๊บมาลองเปลี่ยนเบ็ดดูอีกดิเผื่อมันจะมา เฮ้ยมาลูกเดียวว่ะเฮีย <laughs> ว่าถ้ามาอีกนี่ก็เฮียแล้วโอ้โห กูเปลี่ยนเบ็ดทั้งวันอ่ะมึงถ้ามึงจะมาบ่อยขนาดนั้น
五条，二条。
มาเขียวโอ้โหดูภาษาจีนเขียวนี่มาให้เราอ่ะ5ไปแล้วจังหวะนี้2ขีดโอ้2ขีดทั้ง2ไม่มา5กลมไปแล้วจังหวะโอ้ดู5กลมเพิ่งมาอีก
五条。
มันไม่แตกตรงนั้นเป็นตัวสีทองวะแตกตรงเป็นตัวสีขาวมันก็ไม่ใช่วายดิ ดู2ขีด2กลมเพิ่งมาคู่กันอีกแล้ว โอ้ยเอ้ย เอ้ยแตกอยู่มา ยังมีแตกให้อยู่บ้างมา5 5ขีด เอ้ยภาษาจีนสวย โอ้ยจะแตกทีเดียวแล้วก็หายดิ ไหนขออนุญาตปรับเบ็ดไปอีกรอบ <laughs> มาดูปรับเบ็ดปั๊บมาเลยมาแค่2พอโอ้ยเจ้าเอ้ย มาอีกลูกหนึ่งมาอีกลูกหนึ่งมาอีก2ลูกดิ นี่ไงพลังของการปรับเบ็ด มา เฮ้ยสองกลมสองกลมจังหวะนี้หมดแผงไปหนึ่งทีอู้สามมาถ้าสามช่องแรกมาน่าจะไหล ไปขอไปเรื่อยๆนะขอไปแบบเร่งๆรีบๆ ไปไปไปโอ้ มาหวายมาจังหวะนี้หมดแผงไปหนึ่งทีอู้ห้าอู้ดูภาษาจีนโคตรสวยเฮ้ยสองลูกแล้วขอลูกหนึ่ง ไม่ตกมาอีกลูกหนึ่งวะ ไอ้คิดถ้าตกมาอีกลูกหนึ่งโคตรสวยเลย ยัดไปแบบเร็วๆรีบๆมาวายจังหวะนี้ห้าจังหวะนี้สามสองโอ้สามกับสองนะอะไรสักตัวนะมาสามดิ เฮ้ยสามสามสามช่องแรกก็ไม่มาโอ้โหดู โอ้ดูแต่น่าจะเข้ายากกว่า scatter อะไรวะ โอ้เฮ้ย โอ้ยมาแค่ลูกเดียวกูจะเฮ้ยทำไมวะ ดีใจเหมือนมันมาจอดรอแล้ว มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยแตกอยู่มาแตกอยู่มาแตกอยู่มาเอาดิเออ โอ้ไม่รอดว่ะเฮียขอลด bet แล้วกันนะทุกคน30ดีกว่าเฮีย ปัดไม่ขึ้นเลยเฮียเหมือนจะเสียเฮียเอ้ยอะไรวะเนี่ย มาดิ มาดิก็มาดิโอ้เฮียทุน กูไปแล้วทุนกูไปแล้วโอ้เสียกูก็จะลงแบบเสียนี่แหละวะมาดิมา โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ยได้แล้วก็ไม่ยอมหยุดไง เอ้ยแตกอยู่ยังแตกอยู่ ยังมีให้ลุ้นอยู่เอ้ยสาม โอ้ เอ้ยโอ้โห60 บาท66 บาทหรือเปล่าเมื่อกี้ เออ โอ้โห โกงความตายไอ้เหี้ย ว่าโกงความตายเฉยเลยกูมา2ขีดเปลี่ยนเป็นวายจังหวะนี้ก็2กลมต่อแล้วก็384มา6รอบสุดท้าย5รอบสุดท้ายเอ๋ยวายคู่จังหวะนี้เรียบร้อยรับประทาน แล้วก็วาย5เลย2ขีดดิ2ขีดไม่มามาแต่2กลม4รอบสุดท้าย เฮ้ย2โอ้ย2เฮ้ยอย่าเหงาดิอย่าแตกอยู่มา3จังหวะนี้เปลี่ยนเป็นวายแล้วก็2ขีดจังหวะนี้5ดิเฮ้ยภาษาจีนขอ5ไม่ถึง5โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห เกือบหมดไอ้ห่าเอ้ยกูเกือบหมดเมื่อกี้ มารอบนี้ถือว่าได้อยู่ได้คืนมาอยู่1รอบสุดท้าย ขอหนักๆแล้วกัน1รอบสุดท้ายยังไง โอ้เหงา เกลือ รอบสุดท้ายมันเกลือว่ะแต่มันไม่เกลือเว้ย scatter รอบนี้มันไม่เกลือแล้วกูก็พอแล้วแหละไอ้เหี้ยโอ้โหเอากูซะเสียวเลยไอ้เหี้ย กดอีกทีหนึ่งหมดเลยนะถ้ามันไม่เข้านะโอ้โหเรียบร้อยทุกคน
是的是。
นี่ไงเวลาได้แล้วเกือบไง ถ้าเวลาใครปั่นได้นะรีบถอนเลยนะรีบถอยเลยโอ้โหไม่ควรต่อนะต่อก็เป็นอย่างเงี้ยเกือบนี่คือเกือบโอ้โหโกงความตายกลับมาได้ว่ะโอ้โหทุกคน
大家小心，有来了！
โอ้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนแล้วกัน
我是快点当家噻。
มีเกมอะไรดีๆเกมอะไรน่าเล่นน่านำเสนอเดี๋ยวผมจะมาอัดเล่นให้ดูกันนะทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม